มาดูนี่กัน มีคนที่สามารถงอนิ้วก้อยได้ โดยที่นิ้วนางไม่งอไปด้วย แต่ส่วนใหญ่พบว่ามันยากหรือทำไม่ได้เลยด้วยซ้ำ เมื่อเราขยับนิ้วกลางหรือนิ้วก้อย นิ้วนางจะขยับเล็กน้อยด้วยเช่นกัน ใช่ ผมก็เป็นเหมือนกัน Globe luxation เป็นภาวะที่หายากมาก เมื่อบางคนทำให้ลูกตาของพวกเขายื่นออกมานอกเบ้าตาได้ น่าเสียดายที่ความสามารถนี้มีข้อเสีย มันอาจทำให้เกิดปัญหาสายตาได้หลายอย่าง กลุ่มคนพื้นเมืองบางกลุ่มเช่นชาวทิเบต สามารถอยู่ได้ในระดับความสูงแบบยอดเขาเอเวอเรสต์ ความสามารถนี้น่าจะปรากฏขึ้น หลังจากการวิวัฒนาการหลายปี บรรพบุรุษของชาวทิเบต อาศัยอยู่ในพื้นที่สูงมานานหลายพันปี และพัฒนาการปรับตัวของเซลล์เม็ดเลือดแดงทำให้สามารถอยู่รอดได้ แม้จะมีระดับออกซิเจนที่ต่ำจนเป็นอันตราย บาเฮาเป็นชนเผ่าเร่ร่อนในทะเล ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คนเหล่านี้ได้พัฒนาม้ามที่มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษ ซึ่งทำหน้าที่เป็นแหล่งสะสมเซลล์เม็ดเลือดที่มีออกซิเจนหนาแน่น พวกเขาจึงสามารถอยู่ใต้น้ำได้นาน 5-10 นาที โดยไม่ต้องขึ้นมาหายใจแม้แต่ครั้งเดียว ประชากรประมาณ 14% ไม่มีกล้ามเนื้อพาวมาลิสลองกัส จริงๆ แล้วมันเป็นส่วนพื้นฐานของร่างกาย และมันหายไปในวิวัฒนาการของเรา ดังนั้นถ้าคุณไม่มีกล้ามเนื้อนี้ไม่ต้องกังวล มันไม่ส่งผลกระทบต่อการทำงานของปลายแขนของคุณแต่อย่างใด ประชากรประมาณ 5-37% ไม่มีฟันคุดตั้งแต่แรกเกิด ฟันเหล่านี้ไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้ว มันเคยมีความสำคัญต่อบรรพบุรุษของเรา เนื่องจากพวกมันช่วยเคี้ยวอาหารแข็งๆ เช่นถั่ว รากไม้ และเนื้อสัตว์ และทอฟฟี่จากทะเล ไม่ ผมพูดเล่นนะ แต่อาหารส่วนใหญ่ที่เรากินทุกวันนี้ไม่แข็งแบบนั้นแล้ว ฟันคุดจึงค่อยๆหายไป คนส่วนใหญ่มีขวัญเดียวที่หมุนตามเข็มนาฬิกา แต่ 5 คนใน100 คนมีขวัญคู่ และถ้าทั้งสองขวัญหมุนทวนเข็มนาฬิกา คนคนนั้นจะมีเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้น นักวิทยาศาสตร์บางคนคิดว่ามีความเชื่อมโยงทางพันธุกรรม ระหว่างทิศทางของเส้นผมกับความถนัด คนถนัดขวามากกว่า 8% เล็กน้อย มีเส้นผมในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา แต่สำหรับคนถนัดซ้ายจำนวนนี้จะเพิ่มขึ้นเป็น 45% สมองของผู้ชายจะแก่เร็วกว่าของผู้หญิง เมื่อผู้ชายอายุมากขึ้น พวกเขาเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับความจำและขาดสมาธิบ่อยขึ้น ในขณะเดียวกัน ผู้หญิงไม่ได้มีปัญหาเรื่องความจำแบบเฉียบพลัน แต่จะรู้สึกหดหู่บ่อยขึ้น คุณจะเลือกอันไหนล่ะ เมื่อมีคนกำลังโกหก จมูกของเขาจะเป็นตัวบอกได้ นักจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยกรานาดา ได้ค้นพบว่าเมื่อมีคนโกหก อุณหภูมิบริเวณจมูก และมุมด้านในของดวงตาจะสูงขึ้น ปรากฏการณ์นี้มีชื่อว่า ฟังนะ Pinocchio Effect คนญี่ปุ่นมีแบคทีเรียเฉพาะอยู่ในลำไส้ แบคทีเรียเหล่านี้ช่วยให้พวกเขาย่อยซูชิ
าวเร็วขึ้น ยิ่งคุณใช้ร่างกายบางส่วนมากเท่าไหร่ ร่างกายก็จะยิ่งเสียหายมากขึ้นเท่านั้น เพราะงั้นสำหรับผมแล้ว ปากของผมก็เสี่ยงที่จะหลุดออกมา ตายแล้วกลับมาที่มือของเราดีกว่า ถึงเวลาที่เราควรจะชื่นชมนิ้วก้อยน้อยๆของเราได้แล้ว เราไม่เห็นว่ามันสำคัญเท่าไหร่ เนื่องจากเราไม่ได้ใช้นิ้วก้อยในการถือสิ่งของ กินอาหาร หรือเขียนหนังสือ แต่จากการศึกษาเมื่อเร็วๆนี้ แสดงให้เห็นว่าการสูญเสียนิ้วก้อยในมือที่ถนัดของเราจะมีผลร้ายแรง ผู้เชี่ยวชาญไม่ได้รวบรวมข้อมูลเพียงพอที่จะระบุตัวเลขเฉพาะ แต่จากที่พวกเขาได้เรียนรู้จนถึงตอนนี้ การสูญเสียนิ้วก้อยของเราจะทำให้แรงจับของเราลดลงอย่างมาก แม้ว่าจะเป็นนิ้วที่ไม่ค่อยได้ใช้ก็ตาม และถ้ายังไม่มีนิ้วนางด้วย แรงจับของเราก็จะยิ่งแย่ลงไปอีก การสำรวจเมื่อเร็วๆนี้อีกชิ้นในสหราชอาณาจักร แสดงให้เห็นว่ามีคนประมาณ 40% เท่านั้นที่พอใจกับลักษณะจมูกของตนเอง ไม่ว่าคุณจะรู้สึกยังไง จมูกของคุณก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่ในชีวิตจริง นั่นเป็นเพราะมันทำหน้าที่เป็นเครื่องทำความร้อน แผ่นกรองและเครื่องเพิ่มความชื้นในคราวเดียว ภายในรูจมูกแต่ละข้างมีกระดูกคล้ายหิ้งขนาดเล็กที่มีหลอดเลือด พวกมันทำให้อากาศร้อนขึ้น ก่อนที่จะไปถึงส่วนอื่นๆของระบบทางเดินหายใจของเรา เมือกที่อยู่ข้างในจะทำให้อากาศชื้นขึ้น ในส่วนของตัวกรอง นั่นเป็นสาเหตุที่เรามีขนจมูก อนุภาคขนาดเล็กติดอยู่บนขนเล็กๆเหล่านี้ ซึ่งช่วยป้องกันไม่ให้ละอองเกสร สปอร์ ไวรัส หรือแบคทีเรียไปถึงปอดของเรา เมื่อเราดูการ์ตูน เราจะถูกชักนำให้เชื่อว่าเสียงที่หัวใจของเราสร้างขึ้นนั้น เป็นเสียงที่มันสัมผัสกับสภาพแวดล้อมของมันเมื่อเต้น ปรากฏว่าเสียงนั้นเกิดจากการเปิดและปิดของลิ้นหัวใจ มันเปรียบเหมือนประตูบานเล็กในหัวใจที่เปิดและปิด เพื่อสูบฉีดเลือดจากหัวใจห้องหนึ่งไปยังอีกห้องหนึ่งได้อย่างถูกต้อง เพื่อให้ร่างกายของเราทำงานได้ เลือดจำเป็นจะต้องเคลื่อนที่ในเวลาที่เหมาะสม และไปในทิศทางที่ถูกต้อง มาคุยเรื่องฟันกัน ตลอดชีวิตของคุณ คุณอาจจะใช้เวลาทั้งหมดมากถึง 40 วันในการแปรงฟัน และในกรณีที่คุณยังคงสงสัยอยู่ ที่จริงฟันไม่ใช่กระดูก แม้ว่าจะมีหลายอย่างที่เหมือนกัน ความแตกต่างหลักอย่างหนึ่งระหว่างกระดูกกับฟันก็คือ กระดูกของเราสร้างใหม่ได้ มันเป็นเนื้อเยื่อที่มีชีวิต แต่ฟันของเราไม่ใช่อย่างนั้น และยังคงความเสียหายถาวรเมื่อหัก นี่คือเรื่องช็อกอีกเรื่อง เราเป็นสายพันธุ์เดียวบนโลกใบนี้ที่มีคาง ยังมีข้อถกเถียงเกี่ยวกับเรื่องนี้ในวงการวิทยาศาสตร์ แต่สาเหตุหนึ่งที่เรามีคางก็คือ มันทำให้กรามของเราแข็งแกร่งขึ้น ในขณะที่มนุษย์มีวิวัฒนาการอย่างต่อเนื่อง ฟันและกล้ามเนื้อขากรรไกรก็เล็กลงเรื่อยๆ ดังนั้น พวกมันจึงต้องการบางอย่างเพื่อช่วยเพิ่มแรงต้านของกราม พวกเราส่วนใหญ่ได้พัฒนาลักษณะเฉพาะบางอย่าง ขึ้นอยู่กับพื้นที่ของโลกที่เราอาศัยอยู่ มีคนกลุ่มหนึ่ง โดยเฉพาะผู้ที่อยู่อาศัยในที่สูง ได้พัฒนาคุณลักษณะบางอย่างที่แจ่มมาก นั่นเป็นเพราะสภาพแวดล้อมบนที่สูงมีออกซิเจนน้อย คนเหล่านี้ไม่เพียงแต่อยู่รอดในสถานที่เหล่านั้นเท่านั้น แต่พวกเขายังปรับตัวได้ดีจนสร้างชุมชนถาวรที่นั่นได้ ในเทือกเขาแอนดิสของอเมริกาใต้ ผู้คนได้พัฒนาเซลล์เม็ดเลือดแดงที่ขนส่งออกซิเจนได้มากขึ้น มันทำให้ระบบไหลเวียนเลือดโดยรวมมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผู้คนที่อาศัยอยู่ในทิเบตต้องทนกับสภาพที่คล้ายคลึงกัน แต่น่าประหลาดใจที่พวกเขาปรับตัวได้แตกต่างออกไป ในทิเบต พวกเขาหายใจได้มากขึ้น เพื่อให้ร่างกายได้รับออกซิเจนอย่างเหมาะสม คุณคงเคยได้ยินเรื่องที่ว่า ที่จริงแล้วความฝันเกิดขึ้นในช่วงเวลาไม่กี่วินาที ปรากฏว่าใช่ ความฝันก็เป็นแบบนั้น แต่ไม่ใช่ความฝันทั้งหมดจะเหมือนกัน มีหลายอย่างที่เรายังไม่เข้าใจเกี่ยวกับความฝันของเรา สิ่งที่เรารู้ส่วนใหญ่ก็คือ มันเกิดขึ้นในช่วงดวงตาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ในช่วงเวลานี้สมองของคุณจะตื่นตัวมากขึ้น ซึ่งใกล้เคียงกับเวลาที่คุณตื่น และมันชื่อเรมเพราะว่าในช่วงการนอนหลับนี้ ตาของคุณมักจะเคลื่อนไหวมาก ความฝันก็ยังเกิดขึ้นได้ในช่วงอื่นๆของการนอนหลับเช่นกัน
เฮ้ย คุณพูดเสียงดังหน่อยได้ไหม ฉันเพิ่งกินพิซซ่าไปทั้งถาดอะนั่นเป็นเพราะว่าหลังจากกินอาหารมื้อใหญ่แล้ว การได้ยินของเรามีแนวโน้มจะแย่ลงเล็กน้อย ในระหว่างการย่อยอาหาร กระแสเลือดของเราส่วนใหญ่มุ่งตรงไปยังกระเพาะอาหาร ซึ่งนำเลือดออกจากอวัยวะอื่นๆเล็กน้อย เพราะงั้นครั้งต่อไปที่คุณอยากไปฟังวงดนตรีโปรดของคุณในคอนเสิร์ตสด อย่าลืมกินอาหารมื้อเบาๆ เพื่อให้หูของคุณได้ยินชัดด้วยล่ะ ด้านบนของท้องและไตข้างซ้าย เรามีอวัยวะวิเศษที่งอกขึ้นมาใหม่ได้ ถ้าเราเอาส่วนหนึ่งออก ตับของเรางอกใหม่ได้เอง โดยการสร้างเซลล์ใหม่ที่เรียกว่าเซลล์ตับ พวกมันเริ่มทวีคูณเมื่อตับเสียหาย ความร้ายแรงของความเสียหายนั้นเป็นตัวกำหนดว่าจะสร้างใหม่ได้อย่างสมบูรณ์หรือไม่ รวมถึงกำหนดระยะเวลาที่ใช้ในการสร้างใหม่ด้วย เคยสงสัยไหมว่าอะไรที่เลวร้ายสำหรับร่างกายของคุณ ไม่ยอมนอนหลับหรือว่าอดอาหาร ปรากฏว่าการอดนอนนั้นอันตรายกว่า นั่นเป็นเพราะว่าถ้าคุณไม่พักผ่อนร่างกายของคุณก็จะเสี่ยงมากขึ้น หลังจากผ่านไป 24 ชั่วโมงโดยไม่ได้นอนเลย คุณจะเริ่มมีปัญหาด้านความจำและพบว่ามันยากที่จะมีสมาธิแค่ 17 ชั่วโมงที่ไม่ได้นอน คุณจะเริ่มรู้สึกเหนื่อย มึนงง หงุดหงิด ตึงเครียด และอารมณ์อ่อนไหวมากขึ้น ฉันอยากงีบ ตัวรับความเจ็บปวดของคุณก็อ่อนไหวมากขึ้นด้วยเช่นกัน ซึ่งหมายความว่าทุกอย่างเจ็บปวดมากกว่าที่ควร โอ้ และมันส่งผลต่อการได้ยินของคุณด้วย อะไรนะ ในทางกลับกัน คุณจะเข้าสู่ช่วง 24 ชั่วโมงที่ไม่กินอาหารได้อย่างไม่ยากเย็น ก่อนที่ร่างกายจะรู้ว่าคุณหยุดกินแล้ว ใน 8 ชั่วโมงแรก คุณก็แค่ย่อยอาหารมื้อสุดท้ายที่คุณเพิ่งกิน หลังจาก 8 ชั่วโมงแรกนั้น คุณจะเริ่มใช้ไขมันสะสมเพื่อเป็นพลังงาน การไม่กินอาหารเกิน 24 ชั่วโมง หมายความว่าร่างกายของคุณจะเริ่มกินโปรตีนของตัวเอง ซึ่งหมายความว่าคุณจะเริ่มสูญเสียมวลกล้ามเนื้อจริงๆ น้ำฝนไม่ปลอดภัยที่จะดื่มเสมอไป บางครั้งอาจมีแบคทีเรียและไวรัสที่เป็นอันตราย นอกจากนี้ในสถานที่ที่มีมลพิษมาก ก็อาจพบวัสดุที่เป็นอันตรายอื่นๆ ชุมชนบางแห่งใช้น้ำฝนเป็นแหล่งน้ำหลักเพียงอย่างเดียว แต่น้ำฝนมีประโยชน์ต่อสุขภาพอื่นๆหรือเปล่า ไม่มีหรอก จากการศึกษาในปัจจุบัน สารอันตรายบางชนิดอาจถูกกำจัดออกจากน้ำฝนถ้าคุณต้ม แต่ทางที่ดีก็ควรจะปลอดภัยไว้ก่อน และดื่มน้ำจากแหล่งที่ปลอดภัย 100% สำหรับการบริโภคของมนุษย์เท่านั้นดีกว่า เราผลิตเหงื่อเป็นส่วนใหญ่เพื่อควบคุมอุณหภูมิของร่างกายและเพื่อเพิ่มความชื้น เช่นเดียวกับที่เราต้องการในมือเพื่อการยึดเกาะที่ดีขึ้น แต่เหงื่อไม่ได้แค่ปรากฏบนผิวของเราเท่านั้น มันออกมาจากรูขุมขนประมาณ 5 ล้านรูในร่างกายของเรา เรากำลังเหยียบกระดูก1 ใน 4 ของเราในแต่ละวัน เรามีกระดูกมากกว่า 200 ชิ้นในร่างกายของเรา แต่ประมาณ1 ใน 4 ของกระดูกเหล่านั้นอยู่ในบริเวณที่เล็กและน่าประหลาดใจมาก นั่นคือเท้าของเรา เนื่องจากเรามีกระดูก 26 ชิ้นในเท้าแต่ละข้าง เราจึงมี 52 ชิ้นในเท้าทั้งสองข้าง ดวงตาของเราผลิตน้ำตาได้จากหลายสาเหตุ เช่นการป้องกันตนเองจากการติดเชื้อหรือการล้างสิ่งสกปรก เช่นควันและฝุ่นละออง
คุณอาจจะมีลักษณะร่างกายที่หายากนี้อยู่แล้ว แต่ไม่รู้บางครั้งแม้แต่เอ็กซเรย์ก็มองไม่เห็น พวกเราส่วนใหญ่มีกระดูกซี่โครง 12 คู่ ซึ่งหมายความว่าเราเกิดมาพร้อมกับกระดูกซี่โครง 24 ซี่ แต่ถึงอย่างนั้นก็มีบางคนที่มีซี่โครง 25 ซี่ มีเพียง1ใน 200 คนเท่านั้นที่มีลักษณะพิเศษที่หายากนี้ แล้วเรียกว่าซี่โครง cervical โดยทั่วไปจะปรากฏเหนือซี่โครงแรก ที่โคนคอและเหนือกระดูกไหปลาร้า แต่ไม่มีอะไรต้องกังวล โดยส่วนใหญ่และจะมองไม่เห็น และถ้าเจ็บปวดก็เอาออกได้อย่างปลอดภัย คุณรู้ไหมว่าบางครั้งฮัสกี้ก็มีดวงตาสีต่างกันได้ บางคนมีกับลักษณะที่หายากนี้ด้วย ศัพท์ทางแพทย์คือ heterochromia ชื่อนี้มาจากคำภาษากรีกโบราณ hetero แปลว่าแตกต่าง และ chroma ซึ่งแปลว่าสี ผู้ที่มีภาวะนี้อาจมี heterochromia สมบูรณ์ตรงกลางหรือบางส่วนก็ได้ ประเภทสมบูรณ์หมายความว่าคนคนนั้นจะมีดวงตาสองสีที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง อย่างเช่น ข้างหนึ่งสีน้ำตาล และอีกข้างสีเขียว สองสีที่แตกต่างกันในดวงตาเดียวกันคือสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญเรียกว่า heterochromia ตรงกลาง คนที่มีภาวะ heterochromia บางส่วนจะมีแค่ส่วนเดียวในดวงตาที่มีสีต่างกัน คุณอาจจะเกิดมาพร้อมกับอาการนี้หรือหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บ แต่ถึงอย่างนั้นก็หายากมาก น้อยกว่า 200,000 คนได้รับการวินิจฉัยว่ามีภาวะนี้ในสหรัฐอเมริกา ไม่ว่ายังไงก็ตาม ยอมรับมาเถอะว่ามันดูเจ๋งดี พูดถึงสีตาแล้ว ลองทายดูว่าตาสีอะไรหายากที่สุด ผมจะบอกให้ คุณจะได้ไม่ต้องไปค้นใน Google มันคือสีเทา คุณอาจจะคิดว่าดวงตาสีฟ้า และมันก็ค่อนข้างหายากอยู่แล้ว แต่มีประมาณ 7-17% ของประชากรโลกที่มีตาสีนี้ เมื่อพูดถึงดวงตาสีเทาก็ยังพิเศษมากกว่านั้นอีก มีคนน้อยกว่า 1% ที่มีตาสีเทา ลักษณะเฉพาะของร่างกายที่หายากนี้เกิดจากระดับเมลานินที่ต่ำกว่าในชั้นตา ถ้าคุณอยากพบคนที่มีตาสีเทา คุณก็น่าจะหาได้ในยุโรปตะวันออกและยุโรปเหนือ แม้สีตาที่หายากกว่าจะเป็นสีแดงหรือสีม่วง แต่บางครั้งก็อาจจะเป็นผลมาจากปัญหาสุขภาพต่างๆ มีผู้คนมากมายที่มีพลังพิเศษในการเห็นสีต่างๆกว่า 100 ล้านสี โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลย เราเห็นสีต่างๆเพราะเซลล์บางเซลล์ในดวงตาของเราที่เรียกว่ากรวย พวกเราส่วนใหญ่มีกรวย 3 ประเภทเพื่อช่วยแปลสิ่งที่เราเห็นเป็นสีที่สมองของเราเข้าใจได้ แต่ผู้เชี่ยวชาญคิดว่ามีผู้คนกลุ่มเล็กๆที่เรียกว่าเตตราโครแมตที่มีรูปกรวยเหล่านี้ 4 ประเภท จนถึงตอนนี้นักวิจัยระบุได้แต่ผู้หญิงเท่านั้นที่มีภาวะนี้ ลูกบอลรูปหยดน้ำเล็กๆที่ห้อยอยู่ที่หลังคอของคุณ สิ่งที่ช่วยในการกลืนอาหารน่ะ เรียกว่าลิ้นไก่หรือยูวิลล่า ชื่อนี้มาจากภาษาลาตินและแปลว่าองุ่นลูกเล็ก น่าแปลกที่คนประมาณ 2% เกิดมาพร้อมกับลิ้นไก่2แฉก ซึ่งหมายความว่าอวัยวะที่ขาดไม่ได้นี้จะถูกแยกจากกันหรือเป็นง่าม คุณทำให้คนอื่นประหลาดใจด้วยลักษณะสุดเจ๋งของคุณในงานปาร์ตี้ได้แน่ เอาเรื่องล้อเล่นไว้ก่อน คนที่มีลิ้นไก่2แฉกอาจจะมีปัญหาในการกิน ดื่ม และพูดในบางครั้ง พวกเขาอาจมีปัญหากับการย่อยอาหาร คำพูดของพวกเขาอาจจะฟังดูผิดปกติเล็กน้อย แต่ขึ้นอยู่กับว่าลิ้นไก่ถูกแยกออกมามากน้อยแค่ไหน ลักษณะเฉพาะของร่างกายนี้อาจจะไม่ใช่ลักษณะที่สมบูรณ์แบบเมื่อไปเที่ยวพักผ่อน แต่ช่วยทำให้ผู้คนทำสิ่งต่างๆได้มากขึ้นด้วยการนอนหลับที่น้อยกว่า ว่ากันว่าคนดังอย่างนิโคลาเทสลา มาร์กาเร็ตแทชเชอร์ และวิลสตันเชอร์ชิลมีลักษณะที่หายากมากนี้ ยีนนี้เรียกว่า DEC2 มันช่วยควบคุมนาฬิกาชีวภาพของเรา มันคือนาฬิกาชีวภาพตามธรรมชาติที่บอกให้เรารู้ว่าเราควรนอนหรือกิน
1. ไม่มีใครรู้จริงๆว่าทำไมเราถึงต้องการไส้ติ่ง ใช่ ไส้ติ่งที่บางคนก็ผ่าออกไปแล้วนั่นแหละ นักวิจัยบางคนอ้างว่าไส้ติ่งของมนุษย์ช่วยให้บรรพบุรุษของเราย่อยเปลือกไม้และอะไรก็ตามที่พวกเขากินในตอนนั้นได้ เนื่องจากเรามีอาหารที่สมดุลมากขึ้นแล้ว ไส้ติ่งก็สามารถหายไปจากร่างกายของเราได้โดยไม่มีผลกระทบอะไร 2. สิ่งที่ไร้ประโยชน์อีกอย่างในร่างกายของเราคือฟันคุด ใช่ มันเคยมีประโยชน์ตอนไม่มีหมอฟัน แต่ตอนนี้เราก็โอเคถึงจะไม่มีพวกมัน 3. สมองของคุณจะเติบโตประมาณ 2% ถ้าคุณอยู่ในอวกาศ ภายใต้แรงโน้มถ่วงปกติ มีการคาดการณ์กันว่าของเหลวในสมองจะเลื่อนลงมาตามธรรมชาติเมื่อเรายืนตัวตรง แต่มีหลักฐานว่าสภาวะไร้น้ำหนักจะป้องกันเรื่องนี้ ซึ่งส่งผลให้เกิดการสะสมของของเหลวในสมองและกะโหลกศีรษะ 4. เมื่อคุณอายุมากขึ้น สมองของคุณจะค่อยๆ ลดขนาดลง เมื่ออายุ 75 ปี มันจะเล็กกว่าตอนอายุ 30 ปีมาก และมันจะเริ่มหดตัวตอนอายุ 40 ปี มันเกิดขึ้นได้กับทุกคน เพราะงั้นคุณต้องทำใจและพยายามขัดเกลาสมองของคุณให้เฉียบแหลมอยู่เสมอ 5. ถ้าคุณจ้องตาตัวเองในกระจก คุณจะเห็นวงกลมสีชมพูเล็กๆ อยู่ที่มุมตาของคุณ นี่คือเปลือกตาที่ 3 ของคุณ ซึ่งไม่มีประโยชน์สำหรับเรา แต่มีค่าสำหรับสัตว์ เช่นนก เพื่อกันฝุ่นและเศษที่กระจัดกระจายไม่ให้เข้าตา นี่อาจฟังดูคุ้นหูสำหรับคุณ ถ้าคุณเคยได้ยินเกี่ยวกับการคัดเลือกโดยธรรมชาติ กล่าวโดยย่อคือการคัดเลือกโดยธรรมชาติ จะเก็บส่วนต่างๆของร่างกายไว้ตลอดหลายรุ่น แต่บางส่วนก็เป็นอันตราย เพราะงั้นพวกเขาจึงค่อยๆเลิกใช้ในรุ่นต่อๆไป และในที่สุดก็ไม่คงอยู่อีกต่อไป เช่นเดียวกับเปลือกตาที่ 3 6. ไม่เพียงแต่สมองของคุณจะหดตัวเมื่อคุณอายุมากขึ้นเท่านั้น แต่คุณเองก็ตัวหดลงมากด้วย กระดูกจะเปราะมากขึ้น กระดูกสันหลังถูกบีบอัด มันได้ผลในทางกลับกันด้วย เมื่อคุณพักผ่อนตอนกลางคืน กระดูกของคุณจะผ่อนคลาย เพราะงั้นคุณจึงตื่นตัวสูงกว่าตอนที่คุณเข้านอนเมื่อคืนนี้ 7. หูของเราช่วยรักษาสมดุล เพราะงั้นการได้ยินจึงไม่ใช่หน้าที่เพียงอย่างเดียว ระบบการทรงตัวของเราอยู่ในบริเวณหูชั้นใน ช่องหูในหูชั้นในของคุณมีของเหลวและเซ็นเซอร์เล็กๆ ที่ดูเหมือนเส้นขน ซึ่งช่วยให้คุณรักษาสมดุลได้ 8. เมื่อพูดถึงขน มีส่วนต่างๆของร่างกายแค่ไม่กี่ส่วนเท่านั้นที่ไม่มีขน นั่นคือฝ่ามือ ฝ่าเท้าและริมฝีปาก ขนขึ้นแม้แต่ที่สะดือ จุดประสงค์ของขนก็คือการดักจับเศษฝุ่น ขนของฉันทำหน้าที่ได้ดีเลยล่ะ 9 และไม่ใช่แค่เศษฝุ่นเท่านั้น สะดือของเรามีสิ่งมีชีวิตมากมายอยู่ในนั้น มีแบคทีเรียต่างๆประมาณ 70 ชนิด บางชนิดพบได้ในดินในญี่ปุ่น และแม้แต่แบคทีเรียบางชนิดที่พบได้ทั่วไปสำหรับแผ่นน้ำแข็งขั้วโลก เห็นไหม คุณมีอะไรให้สำรวจอยู่ในนั้นมากมาย และไม่เคยรู้ตัวด้วยซ้ำ 10 มีเพียง 43% ของคุณเท่านั้นที่เป็นคุณจริงๆ คุณมีสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กกว่า 50% ที่ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในลำไส้และส่วนอื่นๆของร่างกายโดยที่ไม่เคยจากไปเลย ถึงอย่างนั้นแม้ว่าเซลล์ของคุณจะมีจำนวนน้อยกว่าจุลินทรีย์ แต่โดยเฉลี่ยแล้วก็มีประมาณ 100 ล้านล้านเซลล์ในตัวคุณ 11 เมื่อคำนึงถึงสิ่งนี้ ยีนของคุณมีน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของส่วนประกอบร่างกายคุณ ถ้าคุณนำจุลินทรีย์ทั้งหมดที่อาศัยอยู่ในร่างกายของคุณมานับยีนของพวกมัน ยีนของพวกมันจะมีประมาณ 2-20 ล้านยีน และรวมถึงการรวมกันใหม่ของยีนด้วย 12 ถ้าคุณนอนหลับและฉันแนะนำให้คุณนอนนะ ไม่ได้หมายความว่าร่างกายของคุณจะนอนหลับทั้งหมด อันที่จริงบางครั้งสมองของคุณก็ต้องทำงานหนักขึ้นเมื่อคุณหลับ มันจำเป็นต้องประมวลผลข้อมูลจำนวนมาก และการรายงานก็มักใช้เวลา 13 สิ่งหนึ่งที่พักผ่อนจริงๆในขณะที่คุณหลับคือจมูกของคุณ คุณจะไม่ได้กลิ่นอะไรเหม็นๆในการนอนหลับของคุณ เรื่องของเรื่องคือประสาทการรับกลิ่นของคุณจะปิดการใช้งานในเวลากลางคืน ถ้าห้องของคุณมีกลิ่นเหม็นคุณก็จะไม่รู้เลย 14 นักวิทยาศาสตร์เคยเชื่อว่าเราแยกแยะกลิ่นได้ประมาณ 10,000 กลิ่น ไม่เลย การวิจัยล่าสุดแสดงให้เห็นว่าผู้คนระบุกลิ่นได้มากกว่าล้านล้านกลิ่น เรายังจำกลิ่นต่างๆได้ดีกว่าสิ่งอื่น และกลิ่น